เอาแล้วทนายบุญถาวรเผยมีหลักฐานเด็ดแตงโมนิดาถูกทำร้ายจ่อแฉคลิปเร็วๆนี้ เมื่อวานนี้ 3 มิถุนายน ทนายบุญถาวร หนึ่งในทีมกฎหมายของสสเต้ ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว พร้อมกับผ้าขาวที่เปื้อนเลือด พร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่า 32 ชั่วโมงใต้น้ำอันเชี่ยวกราก เลือดในร่างกายที่จมน้ำก็ยังมีสภาพลิ่มเลือด อย่างที่เห็นหรือไม่ ท่านใดอยากจะเป็นนักสืบแต่ไม่ใช่นักสอดเสือก และอยากรู้ความจริงให้ไปถามคุณหมอ และจะต้องเป็นคุณหมอหรือแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางเท่านั้น ไม่ใช่หมอความ ซึ่งหลังจากที่โพสต์นี้เผยแพร่ออกไป ก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความเห็นกันมากมาย อาทิเช่น ถ้าเกิดจากใบพัดเรือ จากใต้น้ำจะกระจายออกไปกับสายน้ำ ไม่น่าจะติดเสื้อผ้าได้ ยกเว้นเสียแต่เกิดบนเรือแล้วเลือดจะติดเสื้อผ้าได้นาน ถึงจะแช่อยู่ในน้ำนานก็ไม่สามารถออกได้ สงสารแตงโมมาก อยากให้ความจริงปรากฏ อยากให้แตงโมได้รับความยุติธรรม ไม่อยากจะคิดว่าคืนนั้นเธอจะต้องเจอกับความโหดร้ายอะไรบ้าง นอกจากนี้ทนายบุญถาวรก็ยังได้โพสต์ข้อความต่อว่า อดทนรอคอยดูภาพเด็ดที่แตงโมถูกทำร้ายร่างกายสดๆ อีกไม่นานเร็วๆนี้ หมอและหมอคงฟัดกันนัว